This is Rajadamnern.
ไปต่อครับลิ้นพันกันเลย
แหมเดือดเลยฮะกลับบ้านไปเดือดแน่ๆครับพิธีกรของผมครับเอาละฮะมาดูครับยกที่หนึ่งของมวยคู่สุดท้ายในวันนี้ครับนี่ฮะแหมเปิดมาต้องบอกว่าการเปิดตัวอลังการนะครับจากพิธีกรครับพี่เบียร์ของเราครับดูครับบนบนเวทีก็เดือดโอ้โหแต่โดนศอกสั้นๆแบบนี้ครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ย เอาแล้วนี่แหละครับสัญญาณเดือดครับอย่างที่บอกครับไม่ผิดครับคู่เดือดนรกแต่คู่นี้นี่มีนับมีน็อกมีเลือดให้เห็นแน่ครับแชมป์
เอาครับโอ้ยนี่ครับไปแล้วครับ
โอ้โห อ้าวหาย
เตะซ้ายครับไปอีกทีครับเอาคืนมาเหมือนกันครับ
โอ้โห
โจเซีย
เอา
โอ้ยโดนเข่ากันไป
ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะเวทเล็กกว่าทุกคู่ที่ผ่านมาแต่ออกอาวุธได้หนักจริงๆครับเสียงดังฟังชัดดูครับโอ้โหและที่
โอ้โห โอ้โหศอก โอ้ย
โอ้โหและที่สำคัญครับไม่ประหยัดอาวุธจริงๆครับเปิดมายกแรกนี้ใส่กันเลยครับ
อ้าวอ้าว แม่โจเซียนี่อาจจะรู้จักแค่ชื่อครับกิ่งซางเล็กแต่ว่ายังไม่เคยเจอบนเวทีครับแม่ท้าบวกท้าแรกแบบนี้กิ่งซางเล็กบอกของชอบครับแชมป์
โอ้ไม่กลัวครับดูจากโจเซียที่ยืนครับ เอาครับ จังหวะเตะหลุดไปนิดนึงครับกิ่งซางเล็กค่อยๆครับ
โอ้
ค่อยๆครับซ้ายนี่ครับ ซ้ายอีก
โอ้โ
โอ้โห
ทีครับโอ
ห้
นี่ฮะโอ้ยโอ้ยจะโดนหมัดแบบนี้ยังไงยังไง
โอ้ยเอาเอามาเอาศอกเอาแล้วสับเข้าไปโอ้โห
เนี่ยฮะต่างคนต่างมีอาวุธโอ้โหตอนนี้แฟนๆครับแหมลั่นสนามเลยครับ
โอ้โห
บอกว่าอยากเป็นกำลังใจให้ครับแต่ดูครับสังเกตการเลือกออกอาวุธของกิ่งซางเล็กเองจริงๆเนี่ยนิ่งๆครับรอให้โจเซียเนี่ยกระโดดเข้ามาแล้วออกแข้งเลยครับ
แก ใช้ความหนักครับนะครับพยายามจะเตะสับเข้าไปที่ท่อนขาของเจ้าเซียครับสเต็ปเท้าดีมากครับมีความเร็วครับกิ่งซางเล็กต้องตัดความเร็วทิ้งไปด้วยการเตะเจาะยางแบบนี้ครับ
เอาครับอัดเข้าไปครับเจาะเข้าไปครับโอ้หมัดครับแต่ด้านกิ่งซางเล็กครับมีหมัดสลับกับแข้งครับส่วนโจเซียครับยังไงครับหมัดเข้ามา
โอ้โห ด
หมัดศอกแลกกัน
ู
ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยสู้กันด้วย footwork ครับสังเกตดูดีๆครับกิ่งซางเล็กเองเนี่ยก็คือเจาะยางไปเรื่อยๆครับแล้วไม่ใช่ขาหน้าครับเป็นขาหลังด้วยครับสังเกตดูครับนี่ฮะเริ่มมีบังแล้วต้องยกบังแล้วครับโจเซียท่านรับแบบนี้บ่อยๆไม่ดีครับโอ้โหแล้วดูครับอาวุธบวกกันแบบนี้
โอ้ศอกโอ้โห โอ้โหชกแบบตามสูตรตามตำราเลยครับทางด้านของกิ่งซางเล็กต่อหลักสองครับดูครับ ไปขาเจาะยางให้กาดตกครับแล้วก็มีหมัดมีศอกขึ้นบนเพื่อที่จะปิดเกมครับแต่เมื่อสักครู่นี้แม่เกือบไปครับทางด้านของโจเซียครับทิ้งตัวไปก่อน
โอ้โห เอาครับชักจะมีสะดุ้งให้เห็นครับอย่าครับอย่าสะดุ้งให้เห็นครับเตะซ้ายครับ
อุ้ย โอ้โห
เสียงนี่ดังฟังชัดเหลือเกินครับจังหวะเตะของกิ่งซางโอ้นี่ครับทิ้งตัวลงไปก่อนครับเอาตัวรอดไปก่อนครับโจเซีย
ดูดูอื ม
นี่ฮะต้องบอกว่าโดนเจาะยางบ่อยๆก็ไม่ดีครับ
โอ้โห
นี่โอ้โหแล้วลูกนี้ครับไม่ลงล่าขึ้นบนครับ
ไอเอียง
เนี่ยฮะคือความเก่าครับการสลับอาวุธไปเรื่อยๆของกิ่งซางเล็กเองประสบการณ์ล้วนๆครับ
โอ้โห แม่เตะแบบนี้ไม่รู้ว่าที่ค่ายนี่แขวนกระสอบหรือว่าเตะเสาครับดูครับเตะได้หนักเหลือเกินครับกิ่งซางเล็กแต่ว่าโจเซียนะครับทั้งๆที่โดนหนักๆโดนแรงๆมาเยอะครับตั้งแต่ต้นยกนี่ยังเก็บอาการยังไม่มีอาการให้เห็นเลยครับแชมป์
โอ้แล้วที่สำคัญคือเดินเข้าใส่ด้วยครับไม่กลัวเหมือนกันครับเอาครับหมดยกแรกครับ โอ้เสียงปรบมือครับจากแฟนมวยรอบสนามเลยครับ
แม่แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกแล้วก็ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่เราเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับ
I said you know waiting for him.
ยกแรกเปิดมาดีแต่ยกสองเนี่ย
You do first, you go near,
ต้องระวังครับประมาทไม่ได้ครับ RWS Rajadamnern World Series ครับ
go close to him. Okay? Come on, you go. You wait for him, kick you forward. You go first. He elbow, you elbow. Go near him, okay? Don't.
โชคดียิมสามนาทีแรกผ่านไปนี่โอ้โหเร้าใจดีเหลือเกิน
อ่าครับคะแนนที่ออกมาครับเอกฉันท์สามเสียงครับกิ่งซางเล็ก
โอ้ยเฮ้ย
ชนะไปทั้งสามเสียงครับโอ้โหถ้าออกมานี่แม่ชักจะไม่โอ้นี่ครับเกมมันบีบให้ทางด้านโจเซียดิเดินครับ
โอ้
นี่ฮะความแน่นอนคือความไม่แน่นอนครับประมาทไม่ได้ครับแม่เขาเองก็รู้ครับว่าถ้าอยู่ห่างๆแบบนี้โดนศอกอุ้ยยังไงยังไง
โอ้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  โอ้ เฮ้ยเฮ้ยมีสุดมีสุดเสียบเข่าสับศอกกลับเข้าไป โอ้ยดูครับโจเซียดีมีสติดีมากครับจังหวะที่เขาเพียงพล้ำนี่เขาต้องถอยออกไปครับเพื่อตั้งหลักอุ้ยโดนเข้าไปโดนศอกงัดครับหมัดอีกทีนึง้โอ้ยโอ้ย
โอ ยเต็มเต็มเหมือนกันครับโอ้โดนศอกครับ
โดนอะไรอีกโอ้ยศอกอีกแล้วสับเข้าไปเมาเมาหรือเปล่า
ยังหรือยังครับแตกหรือยังครับโอ้โหศอกอีกที โอ
กอ้ดไว้ก่อนโอ้โหดูครับ
เดี๋ยวนี้ครับ โอ้แต่ที่สำคัญคือแตกแล้วครับแตกแล้วครับหางคิ้วขวาครับ
เจ็บครับเจ็บครับไฟนี้
โอ้โหแม่แต่ดูครับโจเซียครับพยายามทนครับแต่ไหวหรือเปล่าฮะ
ไม่ไหวแล้วครับจบเกมครับโอ้โห
โอ้
สุดจะทานทนครับเจ้าตัวนี้แม่ไม่ ไม่โอเคกับผลงานตัวเองนะครับดูครับยังอยากจะสู้ต่อครับ
แม่ โอ้เรียบร้อยครับ
เก็บชัยในไฟที่สองติดต่อกันครับใน RWS Rajadamnern World Series กิ่งซางเล็กต่อหลักสองทำสำเร็จครับ
โอ้นี่ครับถือว่าเป็นนักชกที่มี passion คนหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ แต่ก็ต้องชื่นชมครับทางด้านโจเซียครับ
โอ้เนี่ยฮะตอกย้ำว่าเรากำลังค้นหานักชกที่ดีที่สุดในโลกครับและกิ่งซางเล็กก็คือหนึ่งในนั้นครับ นี่ฮะดูศอกของเขาครับโอ้โหเราเบิ้ลทีนี่คือไม่ได้เบิ้ลแค่สองครับนี่ฮะ ซ้ำไปเรื่อยๆครับ
We have a winner by way of technical knockout, red corner กิ่งซางเล็กต่อ หลักสอง.